สวัสดีครับ วันนี้ผมจะกล่าวถึงประเด็นหลักและแนวคิดสำคัญของปฏิจจสมุปบาท จากพระโอษฐ์ ซึ่งเป็นแก่นธรรมเพื่อการดับทุกข์ในปัจจุบัน หลักปฏิจจสมุปบาท การเกิดขึ้นพร้อมอาศัยกัน หรืออิทัปปัจจยตา ตามพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้านั้น เน้นย้ำถึงกลไกการเกิดและดับทุกข์ในชีวิตประจำวัน และแก้ไขความเข้าใจผิดที่แพร่หลายมานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดเรื่องปฏิจจสมุปบาทคร่อมสามชาติครับ หนึ่ง ความหมายที่แท้จริงของปฏิจจสมุปบาท และความแตกต่างระหว่างภาษาธรรมกับภาษาคน ปฏิจจสมุปบาทคือหัวใจของพระพุทธศาสนา และเป็นอริยสัจใหญ่ ที่อธิบายกลไกการเกิดและดับทุกข์อย่างละเอียดถี่ถ้วน ไม่ใช่เพียงทฤษฎี แต่เป็นหลักปฏิบัติที่สามารถเห็นผลได้ในปัจจุบัน หรือพูดตามหลักภาษาบาลีคือ สันทิฏฐิโก อากาลิโก ปัจจตังเวทิตโพ วินยูหิติ หัวใจของปฏิจจสมุปบาทคือ กฎอิทัปปัจจยตาที่ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ประเด็นสำคัญคือความเข้าใจคำศัพท์ในภาษาธรรม ซึ่งต่างจากภาษาคนอย่างมีนัยสำคัญ คำว่า เกิดและดับ ในภาษาธรรม ไม่ได้หมายถึงการเกิดทางกายภาพจากครรภ์มารดาหรือความตายเข้าโรงศพ แต่หมายถึงการเกิดขึ้นและดับไปของตัวกูในใจ ซึ่งเกิดจากอวิชชา ตัณหา อุปาทานในแต่ละขณะที่กระทบอารมณ์ครับ คำว่าภพและชาติ ไม่ได้หมายถึงการเกิดใหม่หลังความตาย ข้ามภพชาติ แต่หมายถึง ความมี ความเป็น หรือความเกิดขึ้นทางนามธรรม หรือการเกิดของตัวกูในใจ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นและดับไปได้หลายๆ ครั้งในวันเดียว เพียงวันเดียวก็มีได้หลายๆสิบรอบ มันเหมือนสายฟ้าแลบ การไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างภาษาคนกับภาษาธรรมนี้ คือต้นเหตุของความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงครับ สอง การวิพากษ์เรื่องความเข้าใจผิดเรื่องปฏิจจสมุปบาทคร่อมสามชาติ มีการวิพากษ์อย่างหนักถึงแนวคิดที่อธิบายปฏิจจสมุปบาทว่าเชื่อมโยงข้ามภพชาติ โดยแบ่งองค์ธรรมออกเป็นสามชาติ อดีต ปัจจุบัน อนาคต ซึ่งเป็นแนวคิดที่ปรากฏครั้งแรกในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ขัดแย้งกับหลักอนัตตา การตีความแบบสามชาตินำไปสู่สัสสตทิฏฐิ คือความเห็นว่ามีอัตตาเที่ยงแท้ ทำให้เกิดความคิดว่ามีตัวตนเดียวข้ามภพชาติ ซึ่งขัดแย้งกับพุทธประสงค์ ที่ทรงแสดงปฏิจจสมุปบาท เพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ไร้ประโยชน์ในการปฏิบัติ หากเหตุอยู่ในชาติหนึ่ง ผลอยู่ในอีกชาติหนึ่ง ก็จะไม่สามารถแก้ไขหรือรับผลการกระทำได้ทันทีในปัจจุบัน ซึ่งขัดกับหลักธรรมที่ว่าพระธรรมเป็น สันทิฏฐิโก คือเห็นได้ด้วยตนเองในปัจจุบัน และอักกาลิโก คือไม่ประกอบด้วยกาลเวลา ให้ผลทันที อาจเป็นสาเหตุการเสื่อมของพุทธศาสนา การตีความผิดนี้อาจทำให้พุทธศาสนาถูกกลืนเข้ากับแนวคิดอัตตาของศาสนาพราหมณ์ และอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พุทธศาสนาสูญไปจากอินเดียในอดีต สาม กลไกการเกิดทุกข์ วงจรแห่งปฏิจจสมุปบาท หรือสมุทัยวาระ การเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นเกิดจากปัจจัยต่างๆ ที่เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ โดยมีลำดับปัจจัย สิบสอง ประการ อวิชชาปัจจยาสังขารา เป็นต้น อวิชชา คือความไม่รู้แจ้ง เป็นจุดเริ่มต้นและรากเหง้าของทุกข์ เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขาร คือการปรุงแต่งหรือเจตนาจำนง เกิดจากอวิชชา เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณ คือการรับรู้ เกิดจากสังขาร เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูป คือกายและใจ เกิดจากวิญญาณ เป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะคืออายตนะหก เกิดจากนามรูป เป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะคือการกระทบ เกิดจากสลายตนะ เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา ทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะ ผัสสะอย่างเดียวเป็นตัวสำคัญร้อยตรานำให้เกิดสิ่งอันไม่พึงปรารถนาทุกชนิดทุกประการ เวทนาคือความรู้สึกเกิดจากผัสสะ เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยาก เกิดจากเวทนา เป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน ตัณหาคือเพื่อนสองของบุคคล ทำให้เกิดความผูกพัน อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น เกิดจากตัณหา เป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพคือภพชาติ หรือการมีอยู่ เกิดจากอุปาทาน เป็นปัจจัยให้เกิดชาติ ชาติ คือการเกิด เกิดจากภพ และเป็นที่มาของโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย วงจรนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนสายฟ้าแลบในแต่ละขณะที่จิตกระทบอารมณ์ในชีวิตประจำวัน
สี่ กลไกการดับทุกข์ การตัดวงจรปฏิจจสมุปบาท นิโรธวาระ การดับทุกข์ในพระพุทธศาสนา คือการทำลายวงจรแห่งปัจจัยเหล่านี้ โดยเริ่มต้นจากการดับปัจจัยแรกสุดคือ อวิชชา หรือการเข้าใจและละปัจจัยต่างๆในสายโซ่แห่งทุกข์ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป เพราะความจางคลาย ดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร กระบวนการนี้ดำเนินไปตามลำดับย้อนกลับเช่นเดียวกัน เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับ ผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับ อุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะจึงดับ และความดับไปของกองทุกข์ทั้งปวง การดับตัณหา เพราะความจางคลาย ดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหา นั่นแหละจึงมีความดับแห่งอุปทาน บทบาทของสติและวิชา การมีสติที่สมบูรณ์เมื่อกระทบอารมณ์ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการป้องกันไม่ให้อวิชชาปรุงแต่งสังขาร และไม่ให้กระแสปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้น การไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกกับอารมณ์ต่างๆ ทำให้วิญญาณที่อาศัยตัณหาไม่เกิดขึ้น และนำไปสู่การปรินิพพานในปัจจุบัน ผู้มีอุปทานย่อมไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม หรือในชาตินี้ ในทางกลับกัน ผู้ไม่มีอุปทานย่อมปรินิพพานในทิฏฐธรรม หรือในชาตินี้ ห้า ผลทางสู่ความหลุดพ้นและคุณสมบัติของผู้รู้แจ้ง อริยมรรคมีองค์แปด เป็นหนทางปฏิบัติอันประเสริฐที่นำไปสู่การดับทุกข์และนิพพาน พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบอริยมรรคมีองค์แปดกับรอยทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตเคยดำเนินไป ศีลสมาธิปัญญา การบรรลุอรหัตผล เป็นกระบวนการที่เป็นลำดับ ศีลนำไปสู่อวิปปิสาร ความไม่ร้อนใจ ปราโมทย์ ปีติ ปัสสัทธิ สุขและสมาธิ ซึ่งนำไปสู่ยถาภูตญาณทัศนะ ความรู้เห็นตามเป็นจริง นิพพิทา ความเหนื่อยหน่าย วิราคะ ความคลายกำหนัด และวิมุตติญาณทัศนะ ความรู้แจ้งในความหลุดพ้น การละอนุสัย กิเลสที่นอนเนื่อง การไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกในเวทนา สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา เป็นสิ่งสำคัญในการดับราคานุสัย ปฏิฆานุสัย และอวิชชานุสัย ซึ่งนำไปสู่การทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบัน การเห็นอนัตตา การเห็นว่าขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ และอายตนะหก ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นหนทางสู่ความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้น ปรินิพพานในปัจจุบัน ปรินิพพานหรือปรินิพพายติ คือภาวะที่เกิดขึ้นแก่จิตที่ยังมีชีวิตอยู่ หมายถึงการเย็นสนิท ปราศจากกิเลสที่เผาลน หรือแม้แต่ความรบกวนใดๆของเวทนาภายหลังจากการสิ้นกิเลสแล้วทั้งสิ้น การหลุดพ้นนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในปัจจุบันทันที ดับกันที่นี่เดี๋ยวนี้ อริยสาวก วี เอส ปุถุชน ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างอริยสาวก ผู้ได้สดับ กับปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ คือระบบพรหมจริยวัตร ที่แตกต่างกัน ปุถุชนแม้จะเสวยสุขทุกข์เช่นกัน แต่จะตอบสนองด้วยความไม่รู้และตัณหาทำให้เกิดทุกข์ทางใจตามมา อริยสาวกรู้แจ้งในธรรมชาติของเวทนาและปฏิจจสมุปบาท จึงไม่เกิดอนุสัยและหลุดพ้นจากพันธะของทุกข์ทางใจได้ ญาณวัตถุ สี่สิบสี่ทับเจ็ดสิบเจ็ด คือองค์ความรู้ที่จำเป็นสำหรับการเป็นพระโสดาบัน ผู้เข้าถึงกระแสแห่งนิพพาน เป็นความรู้แจ้งในแต่ละองค์ธรรมของปฏิจจสมุปบาท ทั้งการเกิดขึ้น เหตุให้เกิด ความดับไม่เหลือ และข้อปฏิบัติเพื่อความดับไม่เหลือ พระอรหันต์หรือพระขีณาสพหรือตถาคต คือผู้ละกิเลสได้โดยสิ้นเชิง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ๆ ทั้งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ทำให้ความยึดมั่นหมายไม่เกิดขึ้น และบรรลุถึงความดับเย็น พระอรหันต์สามารถบรรลุได้ด้วยปัญญา ไม่จำเป็นต้องบรรลุอภิญญาต่างๆ หก ความสำคัญสูงสุดของปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเป็นหัวใจพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับปฏิจจสมุปบาทอย่างยิ่งยวด โดยตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเทียบเท่ากับพุทธภาษิตที่ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ปฏิจจสมุปบาทเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ การศึกษาและปฏิบัติในปฏิจจสมุปบาทเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นของพรหมจรรย์ ปฏิจจสมุปบาทขจัดทิฏฐิและข้อสงสัย การรู้แจ้งปฏิจจสมุปบาทจะขจัดความสงสัยเรื่องตัวตนในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต และทำให้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิ หกสิบสอง ประการ ซึ่งเป็นเพียงความรู้สึกผิดของผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท อุปมาเรื่องคนตาบอดคลำช้าง แสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งเกิดจากการยึดติดในทิฏฐิส่วนเสี้ยว แทนที่จะเห็นภาพรวมทั้งหมดผ่านปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเป็นปัจจัยตา แนวคิดสำคัญที่ถูกเน้นย้ำคือ ปัจจัยตา ซึ่งหมายถึงความเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุปัจจัย ทุกสิ่งล้วนมีอาหาร หรือมีปัจจัยหล่อเลี้ยงให้ดำรงอยู่ หรือเกิดขึ้น เจ็ด ปฏิจจสมุปบาทในมิติที่หลากหลาย ปฏิจจสมุปบาทไม่ได้จำกัดอยู่แค่ สิบสอง ปัจจัยที่เริ่มต้นด้วยอวิชชา แต่ปรากฏอยู่ในหลากหลายรูปแบบของกระบวนการที่เชื่อมโยงกัน เช่น อาหารของวิมุตติและอวิชชา อธิบายปัจจัยที่เกื้อหนุนให้เกิดวิมุตติ หรือความหลุดพ้น และอวิชชา โดยแยกเป็นสายแห่งการสิ้นอาสวะ และสายแห่งอวิชชา ปฏิจจสมุปบาทแห่งปฏิสรณ์ที่พึ่ง แสดงลำดับอินทรีย์แล่นสู่ใจ ใจแล่นสู่สติ สติแล่นสู่วิมุตติ วิมุตติแล่นสู่นิพพาน ปฏิจจสมุปบาทแห่งอาหารสี่ เชื่อมโยงอาหารสี่ กวลิงการาหาร ภาษาหาร มโนสัญเจตนาหาร วิญญาณาหาร กับวงจรปฏิจจสมุปบาททั้งหมด ซึ่งมีตัณหาเป็นต้นเหตุ ปปัญจสัญญาสังขาร การปรุงแต่งทางจิตที่เกิดจากผัสสะนำไปสู่เวทนา สัญญา วิตก และปปัญจสัญญาสังขาร ความเนิ่นช้า หรือความปรุงแต่งที่ทำให้เนิ่นช้า ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้เกิดความผูกพันในวัฏสงสาร โดยสรุป การทำความเข้าใจปฏิจจสมุปบาทอย่างถูกต้องตามพระโอษฐ์เน้นย้ำถึงการทำงานของกิเลส กรรม และวิบาก ในห้วงเวลาปัจจุบันของชีวิตแต่ละวัน เพื่อให้บุคคลสามารถเห็นและดับทุกข์ได้ทันที ไม่ใช่เรื่องที่ยืดเยื้อข้ามภพข้ามชาติ การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงจึงคือ การมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ ไม่เพลิดเพลิน ยึดมั่นถือมั่น หรือหลงในสิ่งทั้งปวง ซึ่งจะนำไปสู่การดับทุกข์และบรรลุพระนิพพานในชีวิตปัจจุบันนี้เอง